ตักใส่จานกันเลยครับ
ไปดู
อร่อยไหม โอ้ยกนิ้วให้หน่อยดิ
เรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมไอ้เบิร์ด Channel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ ก็ เป็นเมนูธรรมดาธรรมดาครับ วันนี้ก็จะทำให้เด็กๆกินนะครับเป็นเมนูนี่ ดอกผัดดอกกระหล่ำน้ำมันหอยนะครับ นี่ใส่ ตับ ก็เครื่องในครับเครื่องใน วัตถุดิบของเราก็มีเนี่ยนะครับดอกหอม เครื่องในเราก็กระเทียมสับนะครับ ก็ เมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำกันเลยวันนี้ก็เหมือนเดิม เป็นเตาถ่านเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าผมความชอบส่วนตัวมั้งครับผมชอบเตาถ่านไปเดี๋ยวไปลงมือทำกันดีกว่าตั้งกระทะเลยครับนี่เอากระทะมาตั้งเลยครับ ตั้งให้กระทะร้อนนะครับ
แม่ตา
กระทะเราร้อนแล้วก็ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ นี่
ก่อนเรา น้ำทีวี
น้ำมันครับใส่น้ำมันไปแล้วตามด้วยกระเทียมสับที่เราเตรียมไว้นะครับนี่
พี่เอ๊ะ
ใส่กระเทียมลงไปครับ แล้วก็ผัดกระเทียมให้หอมนะครับ เมื่อผัดกระเทียมหอมดีแล้วนะครับเราก็ใส่เครื่องใน ลงไปนะครับเป็นพวกตับพวกอะไรนะครับที่ใส่ลงไปเลย
ใครอยากมาดูช่องไอเบิร์ด Channel ก็ไปดูกันเลยนะครับ
ครับ
บ้าแบกก็
เราก็ผัดเครื่องในให้สุกเลยนะครับ
ไปดู ไม่เลย
พอเครื่องในที่ผัดเราสุกเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ ดอกกระหล่ำลงไปครับ นี่ครับใส่ลงไปเลยครับ หอมมาก
มะเขือ หอมเกิน อร่อยครับ อร่อยนะนะ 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 ว่าอะไรมีสารปะ ทำสารปะ
เราตั้งทิ้งไว้สักพักนะครับ
อ๋อ ทำสารปะ
เริ่มในนี้เราก็ปรุงรสเลยนะครับเราปรุงรสได้เลยครับต่อไปก็น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับใส่ลงไป
เยี่ยม เลยนะครับ เนี่ยนั่นมันไม่อ้าว เกมคนนั้นเฮ้ย
ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ ตามด้วย ผงนัวครับนิดหน่อยครับตามด้วยผงนัว แล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ นิดหน่อย
โอ้อะไรครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับพอแล้วนะครับน้ำ
น่าทานไหมครับ
ครับ ใคร แต่ไปซื้อข้าวมันไก่แล้วก็บอกกะเพราเลยนะครับ
ตั้งทิ้งไว้สักพักนะครับให้ดอกกระหล่ำเราสุกนิดหน่อย
ใช่ไหม อยากกินผักกะเพรานะอยาก
ปรุงรสกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาชิมหน่อยนะครับรสชาติเป็นยังไง อาหารสำหรับเด็กๆนะครับวันนี้ นะครับลองชิมสักหน่อยนะ โอเคครับรสชาติใช้ได้เดี๋ยวสุกแล้วเราก็ไปตักใส่จานกันเลยดีกว่า ไปเลยครับไปตักใส่จานกัน ตักใส่จานกันเลยครับ
ไปไอ้ลูกไหนไอ้เบิร์ด ปุ๊บไปแล้วนะครับจบแล้วจบแล้ว แล้วก็จบไปแล้วครับ ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้ว
ยังไงครับ
ต้องกินบรอกโคลีกวางตุ้งด้วยนะครับ แล้วต้องกินเมนูของไอ้เบอร์เชียนะ
ครับเรียบร้อย นี่สีสันหน้าตาน่ารับประทานไหมครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่ารสชาติน่าจะเป็นยังไงนะไป
ชิวชิวฮะ
อร่อยไหมครับ โอ้โห แน่นอน นักชิมนักชิม
อร่อย
อร่อยจริงอ่ะ โอ้โหเดี๋ยวลองกินให้ดูอีกทีดิ อร่อยไหม โอ้ยกนิ้วให้หน่อยดิ
10 ล้านนะครับ
<laughs> โอเคอร่อยจริง
ได้เลย
นี่ เมนูผัดดอกกระหล่ำเครื่องใน รสชาติเป็นยังไงขอลองชิมหน่อยสิเมื่อกี้เด็กๆบอกอร่อย นี่ อร่อยจริงไม่ได้โม้
ใช้ได้ ใช้ได้
ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้มาทำ ดอกกระหล่ำผัดเครื่องในนะฮะก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบายไปก่อนนะครับ
ด้วยว่าครับ